สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาวเดอร์พ่อค้ามือหนึ่งมือทองแท้แท้ม <laughs> ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Not So Berry Legacy Challenge Generation ที่ ห้า กับชาวเดอร์เบอรี่และภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายที่เราจะขายในบ้านหลังนี้ เพราะว่าเราได้สร้างบ้านหลังใหม่ไว้ให้ชาวเดอร์เขาเรียบร้อยแล้ว ดูกันนะคะซิมของใครสวยงามทั้งนั้นเลย อุ๊ย ซิมใครอะสวยจังเลย คุณชิคาโกลาซีเจมสโตนไปดองกันแล้วสินะ เปลี่ยนนามสกุลแล้วสินะ และขายได้แล้วค่ะ มาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปจากบ้านหลังนี้ได้ เราจะต้องเก็บของก่อนเราเข้ามาในโหมดบิวเราก็จะเห็นได้ว่าเรามีใบประกาศนียบัตรจากโรงเรียนเพิ่มเติมเนาะรถขายของเนี่ยก็ต้องเก็บไป ที่ขายภาพก็ต้องเก็บ และใช่สำคัญมากก็คือรูปของชาวเดอร์ เก็บเข้ากระเป๋าให้หมด ตู้เย็นไม่ต้องมีใหม่แล้ว ด้านนี้ไม่มีอะไรคอมพิวเตอร์เตียงไม่ต้อง ห้องน้ำไม่ต้อง ที่เต้นวิทยุไม่ต้อง นี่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 สำคัญขยะทำเงินค่ะ สตรอเบอรี่ไม่เอาไปให้มันอย่างลากลึกลงในดินอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่วาดรูปของเราเอาไป เสื่อโยคะกับที่ meditate ของเรา เรามีแค่นี้เองเหรอ <laughs> นึกว่าจะเยอะ มีแค่นี้เดียวนะ ใครวะนะคุณคุณอยู่หลังบ้าน นี่คุณผู้ชม นี่คือคุณแหงสิบเจ็ดนะคะที่ใส่ skin <laughs> ไม่นี่คือพี่ธานอสของเรา เออเขามาเยี่ยมเราที่บ้านเนาะ พี่ธานอสมายืนทำอะไรอยู่หลังบ้านนะคือธานอสกับชาวเดอร์พอโตขึ้นมา คุณมีคิดว่าคุณมี in love กับชาวเดอร์มากๆกว่านะ ที่หลงอ่ะ แล้วก็มีคุณผู้ชมแนะนำกันมาบอกว่าคุณมีหลังจากที่ให้ซิมมันใส่ แล้วก็โปรโมทชุดแล้วอ่ะ ต้องไปกดให้เอาชุดออกด้วยค่ะที่ถุงซึ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีมีก็คือแบบว่าบอกตรงๆเลยว่า not so berry ของชาวเดอร์เนี่ยเราได้อัดสต็อกไว้เพราะว่าเรามีอะไรทำอีกเยอะมากไหนดู secret handshake หน่อยได้ไหมอ่ะว่าเขาจะทำยังไงทำแค่นี้หรออือ เออมีการ bump เอว เอ้า bump อีกทีหนึ่งเออ <laughs> โอเค แปลว่าเราเก็บทุกอย่างครบแล้วอะเนาะ เราย้ายบ้านกันดีกว่า ไม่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  ก่อนที่เราจะไป เราต้องทุบบ้านนี้ทิ้งก่อน เพราะว่าเราจะต้องการเงินอย่างแรงเลย เราก็กด bulldoze lot นี้ไปเลยนะคะ ไป ใช่ เรามีเงินอยู่ สี่หมื่นแปดพัน ซึ่งซื้อบ้านใหม่ได้แน่นอน ไปไปใน live mode กันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นกดใหม่ครับ move household ไปย้ายบ้านกัน เราจะย้ายชาวเดอร์นะคะ ไปอยู่ในเมืองบรินเดตันเบย์เพราะว่าหนึ่งเลย เราได้สร้างบ้านไว้ในเมืองนี้ แล้วก็ได้ลงซิมคุณผู้ชมเนี่ยไว้ในเมืองนี้ด้วย แต่ทีเนี้ยเราอาจจะต้องเตะตระกูลรัตโซนี้ออกไปนะ เพราะว่าเราจะย้ายบ้านมาอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ก็ให้เขา evict ออกไปใช่ออกไปเลย แล้วก็เอาชาวเดอร์เนี่ยลงไปแทน คือที่เราต้องย้ายบ้านเนี่ย เพราะว่าตามกฎกติกาเขาบอกนะคะว่าเราจะต้องอยู่อาศัยอย่างน้อยสามล็อตเลยนะ ในช่วงชีวิตของเรา เราก็เลยคิดว่าวัย young adult ของชาวเดอร์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยให้เขามาอยู่เมืองบรินเดตันเบย์กันไป พอเราเดินทางมาถึงเมืองนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าไปที่โหมดสร้าง แล้วก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของเราเนาะแล้วก็เลือกบ้านหลังนี้นะคะชาวเดอร์ สี่สิบห้า เค House ก็คือราคาเนี่ยไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน เนาะตอนที่เราสร้างมันเขียนว่า สี่ หมื่นสี่พัน ปลายๆ เพราะว่ามันรวมค่าที่ด้วยแต่ว่า value จริงๆของมันเนี่ยแค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะ เราก็ลงไปได้เลยแล้วก็ furnish ไปติ๊กถูกนะคะแค่แดมลงเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย เออ บ้านเจ้าเด้อครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จเท่านี้ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องเอาของมาลงด้วยอย่างเช่นว่าที่ขายของของเราก็อาจจะไว้โซนนี้ แล้วก็มีที่ขายของอีกอันนึงไว้โซนนี้ จัดบ้านก่อนนะคะ แล้วก็เอาขยะอันเก่าออกเนาะใส่ขยะอันที่เราหอบมาจากบ้านเรานี่ใส่ไว้ตรงนี้เออเราก็ไปเห็นในในอินเทอร์เน็ตแต่คุณผู้ชมใน YouTube อะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นของท่านไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าเป็นของชาวต่างชาติเขาบอกว่าเออกระถางอันเนี้ยกระถางอะไร ขยะอันเนี้ยมันดูไม่ค่อยมินิมอลมินิใจใช่ปะเราเอาขยะของ base game อันเนี้ยมาสวมทับไปได้คุณผู้ชมนี้ แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ดูมินิมอลมินิใจขึ้นมา แต่ทำไมมันไม่เห็นพอดีเลยอะ่ะ มันไม่พอดีอะ่ะ ไม่เป็นไร ไม่มินิมอลก็ไม่เป็นไรช่างมัน เสื่อโยคะเอาไว้ทางนี้ แล้วก็ที่ meditate เอาไว้แถวน้ำพุ วาดรูปก็วาดมันไปด้านหน้าบ้านตรงนี้เลยเป็นอย่างไร เออ อาจจะมาอยู่มุมนี้นะคะ เออ แล้วก็เราตอนสร้างในไลฟ์อะเนาะ เราไม่ได้เอาโต๊ะ chess มาไว้ตรงนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายก็ย้ายออกมาจากห้องนอนนะคะ เพราะว่ามันก็ดูแปลกๆจริงๆอะเอา chess ไว้ในห้องนอน ที่เปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่งก็คือห้องน้ำนะคะ เราว่าทำแบบนี้น่าจะเล่น gameplay กับง่ายกว่า ก็เลยย้ายห้องน้ำมาเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นเลย ทีนี้เราเหลือเงินอยู่ สี่พันสามร้อย เนาะ เราสามารถตกแต่งบ้านนี้ได้อีกเยอะเลย สิ่งที่เราเพิ่มได้เราบ้านเราจะสวยมากๆ ก็คือการใส่ผ้าม่านเราทำบ้านเราระดับเตี้ยสุดเลยใช่ไหมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะใช้ผ้าม่านสีขาวหรือว่าใช้สีครีมครีมอมชมพูก็สวย หรือว่าสีขาวขอบไม้แบบนี้ก็น่าจะดีติดไว้สองอันตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้อีกสองอัน ฝั่งนี้อีกสองอันนี่อย่างนี้ แล้วก็เติมราวม่านนะคะ ให้มันดูแบบว่าสมจริงสมจังเห็นไหมพอใส่ผ้าม่านได้อะก็คือบ้านดูแบบว่าอู้ดูดีขึ้นมาเยอะเลย ห้องลูกแปะไว้ก่อนนะ ขอทำห้องตัวเองก่อน แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นผ้าม่านข้างๆ ไม่อยากหาแล้วก๊อปเลยค่ะ แล้วก็เอามาแปะแบบนี้ใช่ แปะลงไป มุมนี้เราก็เอาต้นไม้กระถางเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ย่อย่อกระถางนี้ลงแล้วก็ใส่เข้าไปเออเออเออกระถางตรงนี้ก็ทิ่มเข้าไปในผ้าม่านกันไปเลยสิครับ แล้วก็ขยับขยับเขานะคะ เท่าที่เราจะทำได้ หลังจากติดม่านเนี่ยก็กินเงินไปอีก สองพัน กว่าเหรียญนะคุณผู้ชม <laughs> ม่านอย่างแพงทีเนี้ยตรงเนี้ยตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะใส่เป็นพวกบาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราคิดว่าสุดท้ายแล้วนะ ในช่วงวัยเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวหรือว่าวัย adult เนี่ยชาวเดอร์เขาจะต้องมี skill การเล่นดนตรีนะคะ ตรงนี้เราเลยอยากจะใส่เป็นเปียโนไปให้เขา เราก็จะเลือกเป็นเปียโนสีดำอันนี้นะคะ แล้วก็วางเข้าไป ก็ประหนึ่งว่าเป็นห้องดนตรีเนาะแล้วก็อยากจะมีกีตาร์ให้กับชาวเดอร์ด้วยคือเราอะ generation เนี้ยเขาอะเขียนไว้ว่าจะให้แบบว่าเป็นคนที่เก่งในทุกๆด้านซึ่ง MHEEMEE ก็อยากจะเล่นให้มันเยอะกว่าที่เขาเขียนไว้อีกอะเอาไปกีตาร์ไฟฟ้าของกริมมันนี้ไหมเออเออเออเท่ดิแปะเข้าไปก็เลยแบบว่าอยากจะยัด skill หลายๆด้านไว้ให้กับชาวเดอร์ก็เท่านั้นเองเหลือเงินอยู่สี่ร้อยแปดสิบเก้าเราน่าจะมี console table <laughs> จะมีไหวไหมเนี่ยไหวสิมันมี Dream Home Decorator ตัวนี้อยู่เออหนึ่งร้อยแล้วก็มีประกาศนียบัตรของชาวเดอร์เขามีรูปนะคะเดี๋ยวต้องเรียงรูปก่อนไม่งั้นรูปมันจะไป snap กับโต๊ะอ่ะจัดการรูปให้เสร็จให้แล้วเสร็จรูปนี้อาจจะมาวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็ย่อขนาดลงเออแบบนี้สามร้อยแปดสิบเก้าตกแต่งโต๊ะได้ไหมอะโต๊ะไม่รู้แต่ต้นไม้อะได้แน่นอนตรงนี้อีกหนึ่งหยุมเอ้ยบ้านเรายังไม่มีหนังสือเลยเอาหนังสืออันนี้นะคะมาใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็กด คอนโทรล เก้า ขึ้นมาเอออยู่หน้าทีวีไปแล้วก็เอาโคมไฟเกลือสีม่วงมา snap ไว้กับโต๊ะข้างนี้เทอร์โมสแตทอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางตรงนี้ไม่ตรงนี้หน้าห้องนอนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ใส่พรมได้ไหมนะว่าไปใส่ได้นะคะใส่พรมสีขาวไว้ทางด้านหน้าตรงนี้โอเคเหลือเงินเจ็ดสิบเก้าเหรียญค่ะออกจากโหมดสร้างได้ <laughs> ด้านนอกบ้านก็คือแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยเสียงอะไรอะตกใจหมดเลยคืออยากจะย้ายบ้านใหม่อะเพราะว่าอยากจะจัดปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านแห่งแห่งนี้นะคะเขาเหลือวันเกิดเนี่ยจะไปเป็นวัย young adult อีกสองวันเท่านั้นตอนนี้ชาวเดอร์เขาหิวก็ให้เขาไปหาอะไรกินในบ้านโอ้โหแล้วบ้านใหม่อย่างสวยอะคุณผู้ชมชาวเดอร์ก็คือเอาอาหารจากบ้านเก่าใส่ตู้เย็นมากินด้วยแม่ได้โปรดอย่าล้างเลิกกินแล้ววางไว้เจ้าจงไปทำงานนะบัดนาวเอ้ายังไม่ห้าโมงนึกว่าห้าโมงแล้วโอเคชาวเดอร์ขายโอเคสิบเหรียญแล้วก็ชาวเดอร์เดี๋ยวชาวเดอร์จะต้องชาวเดอร์ไปคุยกับหมาที่ไหนวะเนี่ย rude introduction no ไม่ทำอย่างนี้กับน้องหมานะชาวเดอร์ไม่ได้เลยนะหมาอยู่หน้าบ้านเนี่ยอยากมาที่นี่เพราะแบบนี้แหละมา friendly introduction กับหมาหมาสิเออน่ารักน่ารักโอริโอชื่อหมาชื่อโอริโอด้วยอยากเลี้ยงเลยอะคุยกับหมาม่าหน่อยชาวเด้อเอ้ยเอ้าหมาคู่เฉยหมาคู่เฉยเลยหมาไม่ชอบหน้าด้วยโอ้ว้าวชาวเด้อครับเออจะเปลี่ยนชุดให้จะเป็นกระไรไหมครับ ช่วยเปลี่ยนชุดให้ทีอุตส่าห์ไปแต่งตัวเอ้าเปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปทำงานค่ะอาเชิญไปทำงานไปกลับมาจากที่ทำงานได้เงินมาหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะคะแล้วชาวเดอร์รู้สึกอย่างไรรู้สึกง่วงแต่ทีเนี้ยเราต้องหาเงินถุงเงินถังกันนิดนึงด้วยการวาดรูปอ่ะ pop art แล้วก็วาดขนาดใหญ่สุดไปเลยไฟหน้าบ้านไฟนอกบ้านยังไม่มีเลยคุณผู้ชม <laughs> เราค่อยๆมาหาเงินแล้วก็แต่งบ้านกันไปเรื่อยๆนะคะวาดภาพเสร็จแล้วใช่ปะเราก็ง่วงมากๆเลยไปชาวเดอร์ครับได้เลิกไปเจิมเตียงใหม่ไปนอนครับหุยคุณผู้ชมบ้านสวยว่าชอบชอบมากชอบแบบว่าชอบสุดๆไปเลยสิครับตื่นนอนแล้วครับหิวแล้วก็คือแบบว่าอยากให้ไปใช้ห้องน้ำก่อนได้ปะอย่าเพิ่งกินได้ปะเออไปชิงจ่องแล้วก็ไปอาบน้ำซะห้องน้ำก็คืออโซ ยเป็นห้องน้ำแบบมินิมอลละมินิใจทีนี้ด้านบนอ่ะ MHEEMEE ก็ไปทุบกระจกออกแล้วนะคะเพราะว่าไม่งั้นแสงในห้องน้ำคือดูไม่ได้ดูไม่ได้ที่หมายถึงว่าดูอะไรไม่ได้เลยมองอะไรไม่เห็นเลยอันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับชาวเดอร์อ้าวทำไมถึงใช้ห้องน้ำไม่ได้อะแล้วอันนี้ใช้ได้ปะเฮ้ยทำไมถึงใช้ฝักบัวไม่ได้อะอันนี้ไม่เข้าใจเลยอะปกติมันใช้ได้นะแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะคือเราจะใส่ชุดนี้กระทั่งแม้แต่ตอนอาบน้ำมันไม่ได้ปะวะเจ้าเดอดูก็รู้ว่าชุดนั้นเป็นชุดโปรดของเขานะคะไปชาวเดอไปหาอะไรกินไปเออหาของกินในตู้เย็นไปลูกแล้วฝนก็คือตกตกเก่งนั่นแหละกินไปดูทีวีไปโหคุณผู้ชมบ้านอย่างสวยอะสวยจริงไม่ว่าจะมุมไหนเนี่ยบ้านก็คือสวยสวยจริงๆอะทานข้าวเสร็จแล้วและเป็นวันที่ฝนตกเปียกจำได้ว่าแถวเนี้ยมันมีบ่อน้ำส่วนตัวของเราอยู่นี่ไงเดี๋ยวจะให้ชาวเดอร์นะคะเขามาตกปลาอยู่ตรงนี้เลยอุ๊ยเดี๋ยวนะตกปลาไม่ได้แล้วมี welcome wagon ไปรับแขกก่อนเฮ้ยเราอยู่ละแวกบ้านเดียวกับตัวจี๊ดอะเนี่ยคุณโหระพา เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ เอามามาต้อนรับเพื่อนบ้านทุกคนเข้าบ้านรูปที่วาดเสร็จแล้วก็ย้ายเข้ามาในนี้รอไว้เลยชาวเดอร์อยู่ไหนอะเนี่ยลูกอุ้ยเดินเล่นมือถืออีกแล้วเอ้าเฮ้ยทำไมเดินทะลุขนาดนั้นนะเจ้าเดอร์ต้อนรับเพื่อนบ้านแล้วก็ฝึก skill charisma ด้วยการ cheerful introduction นะคะคุณฟลอริดามิวสิกคุณอยู่แถวนี้เหรอทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านทุกคนเลยเพราะว่าเป็นซิมของคุณผู้ชมทั้งนั้นเลยเฮียโหสุดท้ายเราก็ให้เฮียโหเข้าบ้านเรามาได้จริงๆอ่ะเขาเป็นตัวตึงจริงนะในตั้งแต่เมทัลแล้วว่าคุณผู้ชมตั้งแต่เมทัลจนชาวเดอร์ก็คือแบบว่าเจอตลอดขอบคุณแขกเหรื่อที่มาบ้านด้วยนะคะมันจะได้ skill charisma ด้วยจริงๆลองดูอ่ะเล่นคอมของดิฉันอีกค่ะขออภัยด้วยลืมล็อกคอมพิวเตอร์ไปเลยคอมพิวเตอร์ security setting นะคะแล้วก็ล็อกคอมพิวเตอร์ for everyone but household เฮียโหอย่าทำแบบนี้ทีนี้ชาวเดอร์ไม่สนุกเลยเหรองั้นก็ปล่อยแขกเหรื่อเขาใช้ของในบ้านเราไปเรามาว้ายเรามาตกปลามีคนตกปลาอยู่ด้วยอ้าวแม่มาชาวเดอร์ไปไหนอะบอกให้ไปตกปลาขี่จักรยานทำไมอะเดี๋ยวก่อนขี่จักรยานทำไมก่อนขี่เป็น ขี่มาตรงนี้เออสุดยอดเลยมาตกปลาสิเอากัปปี้อุ๊ยว่าจะเลี้ยงปลาด้วยชาวเดอร์เป็นอะไร <laughs> พอย้ายบ้านใหม่มาชาวเดอร์ขี่จักรยานขี่วนไปวนมาอยู่เนี่ยงงเว้ยขี่อีกแล้วจะขี่ไปไหนคราวนี้จะขี่มาตกปลาจริงปะแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอแม่มางานวันเกิดตัวเองนะแต่ตอนเนี้ยขี่ไปเอาขี่ลงบ่อไปเลยครับเขาจะได้ตกปลาไหมคะทุกท่านโอเคน้องตกปลาแล้วนะคะทานอสโทรมาอยากคุยด้วยอ่ะได้คุยกับพี่ได้ก่อนไปทำงานให้เขาคุยกับพี่ชายที่รักของเขาไปอีกสักหนึ่งกลุ่มวางสายจากทานอสแล้วก็มีความรู้สึกโฟกัสว้ายฟ้าเปรี้ยงลงมาแรงมากอย่าเผาอะไรพังนะเว้ยแล้วก็ได้เวลาไปทำงานของเจ้าเด้อเขาเจ้าเด้อหนูทำอะไรอยู่อ่ะลูกหนูเดินไปทำงานเด้ ขี่จักรยานไปทำงาน seriously serious คุณผู้ชมเขาขี่จักรยานไปทำงานนะคะโอ้โหสมจริงที่สุดเลยอะเกมเนี้ยทำไมสมจริงเนี้ยขี่จักรยานไป ไปหน้าบ้านเก็บจักรยานก็ยังไม่ได้ไปทำงานอยู่ดีนะเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่ขาย <laughs> แล้วก็ค่อยไปทำงานว้าวนี่มันสุดยอดไปเลยครับกลับบ้านพร้อมเงินหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญแล้วก็จำได้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของชาวเดอร์เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ชาวเดอร์เนี่ยเขาโทรไปลาออกจากหน้าที่การงานวันนี้เลยนะคะก็ให้เขากดนี่ quit job นะคะให้โทรไปลาออกใช่เราต้องการที่จะลาออกใช่ทำไมเพลงต้องเศร้าด้วยอ่ะก็แค่จะไปงานใหม่ที่มันดีกว่าเดิมก็เท่านั้นเลยอ่ะแล้วก็คือตัวเปียกไม่ไหวแต่ทีเนี้ยคุณมีอ่ะอยากจะแก้ปัญหาเรื่องการใช้ฝักบัวไม่ได้เนี่ยสิปกติอ่ะหยุ่มพื้นลงไปอย่างเงี้ยมันใช้ฝักบัวได้นะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเราทุบฝักบัวอันเก่าออกไปและเราก็เอาตัวเดิมใส่เข้าไปใหม่มันจะใช้ได้ไหมนะไหนชาวเดอร์ไปลองให้หน่อยสิใช้ได้นะคะแค่ทุบออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปก็จะทำให้เราใช้ฝักบัวได้นะคะแต่ทีนี้ถ้าน้องมาวาดรูปข้างนอกอ่ะน้องก็จะเปียกเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาที่วาดรูปมาวาดรูปในห้องนอนเอ้ยไม่ใช่ห้องนอนห้องทำงานก็แล้วกันไปชาวเดอร์ไปวาดรูปเก็บไว้หุยวาดรูปเสร็จแล้วแล้วเป็นรูป masterpiece ด้วยอ่ะแล้วแบบว่าสีม่วงๆด้วยอ่ะขอเก็บรูปนี้ไว้นะแล้วก็วาดรูปใหม่เอาใหม่สิเพราะว่าบ้านเราอ่ะแทบไม่มี artwork อะไรตั้งโชว์เลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นปะถ้าเราเอา artwork มาตั้งตรงนี้สักอันหนึ่งนะคะแล้วก็ frame canvas ใส่กรอบเข้าไปแค่เดียวห้องสวยขึ้นมาเลยคุณผู้ชมเออแล้วเขาก็วาดรูปเดิมด้วยนะแต่ทีนี้มันไม่ใช่ masterpiece แปลว่าเราจะเก็บรูปนี้ใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวรูปเนี้ยเอาไปขายเออเอา masterpiece ไปขายใช่เป็นความคิดที่ดีแล้วเราเก็บรูปถูกๆไว้ง่วงแล้วใช่ไหมง่วงแล้วเดินไปนอนเองขอบคุณครับผมและวันนี้ก็เป็นวันเกิดชาวเดอร์ที่ฟ้าก็คือแรงมากทำไมฟ้าแกต้องแรงขนาดนี้ด้วยอ่ะชาวเดอร์หิวใช่ปะชาวเดอร์เออเออลองกิน fruit cake ดูไหมว่าชาวเดอร์เนี่ยเขาจะชอบ fruit cake หรือเปล่าแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ไม่ล้างจานแล้วนะคะเราจะได้เอาอะไรไปรีไซเคิลได้ชอบไหมอะชาวเดอร์อุ๊ยชาวเดอร์ไม่ชอบอะมันเป็นอะไรที่สุ่มนะคุณผู้ชมการชอบไม่ชอบ fruit cake เนี่ยไม่ชอบใช่ปะก็ทิ้งมันไปไม่เป็นไรชาวเดอร์ช่างมันลูกกินหมดแล้วไม่ล้างเยี่ยมมากทิ้งมันไปทีเนี้ยเราจะต้องขายของแล้วว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะจัดปาร์ตี้วันเกิดนะคะก็ต้องต้องทนน่ะให้ชาวเดอร์เขาออกไปในชุดตัวเก่งของเขาแล้วก็ให้เรา tend table แล้วก็เออ start yard sale ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกไม่สบายตัว oh man ให้น้องไปอาบน้ำดีๆนะคะเอา mood อารมณ์ดีๆขึ้นมาหน่อยเออให้มันมี mood playful ขึ้นมาอาบไปกับเจ้าเด้ออาบไปลูกอาบไปเต็มที่ไปเลยแล้วก็ลุกขึ้นมาทีนี้ลุกขึ้นมาแล้วช่วยมาขายสักทีได้ไหมสักรูปก็ยังดีอะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นเราไม่มีเงินเสียตังค์ <laughs> ไปจัดวันเกิดให้ชาวเดอร์เขานะคะขอขายของก่อนนะคะมีคนมาเลือกซื้อของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิดอะไรมีคนมาเลือกซื้อรูปภาพของชาวเดอร์แล้วเออซื้อเลยครับซื้อเลยครับ สองพันสอง สุดยอดไปเลย บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณไคแรนฮันเซนเบิร์กครับ ได้โปรดช่วยซื้อหน่อยครับ คุณ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ใช่ไหม ชื่ออะไรนะ คุณกะลำปลีซื้อไหม ซื้อ สามพันเจ็ดร้อย คุณผู้ชมเอ้ย ขายภาพอยู่สองภาพ อรวยเฉย ทีนี้ชาวเดอร์เข้าบ้านเถอะลูกเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าตุย เข้าไปชิงช่อง ทีนี้เราอะอยากได้อะไรรู้ป่ะคุณผู้ชม ที่เราอยากจัดงานวันเกิดเนี่ยนะ เพราะว่าเราอยากได้รูปภาพ โอ้ยดานอส โทรมาจังเลย เราจะ plan social event นะคะ แล้วก็คิดว่าจะทำเป็น family reunion เนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ของขวัญเป็นไอเนี่ยกรอบรูปพวกเนี้ยนะคุณผู้ชมอยากได้มากเลยอะ่ะ เราก็จะทำสิ่งนี้ แล้วก็ host เนี่ยคือ Chowder Berry guest ก็คือต้องกดไปที่ family หรือเปล่า แล้วก็จะมี Fiona Metal Thanos แล้วก็คุณ Lucian นะคะ ใช่จัดที่นี่ โอ้โห เยี่ยมยอดไปเลย ทีนี้เราต้องทำกับข้าวกับกับข้าวด้วยใช่ป่ะนั่นก็คือเค้กวันเกิดของเราให้ชาวเดอร์เขาไป cook ก่อนเลย เอ้ยชาวเดอร์เปลี่ยนเป็นชุดปาร์ตี้แล้วว่ะสิ่งที่เราต้องทำนะคะกับการมี Family Reunion เนี่ยก็คือถ่ายรูปทั้งหมด ยี่สิบ รูป แล้วก็ขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน แล้วก็คุยเกี่ยวกับ Family เกี่ยวกับครอบครัวของเราเนาะแล้วก็ต้องเรียกทุกคนนะคะ มาชิมอาหารกันมาทานข้าวด้วยกัน แล้วทุกคนเขามากันหรือยังเนี่ยนี่ทยอยมากันแล้วโหยแม่เมย์ก็คือแบบว่าเหล่ท่อไม่ไหวอะเดี๋ยวต้องมีรูปคู่กับแม่เมย์กับครอบครัวด้วยเนาะแต่ตอนนี้ให้ชาวเดอร์เนี่ยเขาได้ทำกับข้าวไปก่อนนะคะ คือแค่ทำเค้กเนี่ยก็จะหมดเวลาแล้วอะเมื่อไหร่เค้กจะเสร็จอะชาวเดอร์ ยืนรออีกนานไหม แม่ฟรีเข้าบ้านมาแล้ว เค้กเสร็จแล้วอย่าให้ใครหยิบเลยนะ Add birthday candles แล้วเจ้าตัวช่วยเป่าก่อนเลย เอ้า มาปักเทียนดิเว้ยสั่งให้มาปักเทียนชาวเดอร์ใช่ปักเทียนแล้วก็เป่าก่อนเลย make a wish อย่าหยิบนะพี่นอสอย่าหยิบนะ เป่าเทียนก่อนชาวเดอร์วันนี้วันเกิด เป่า เป่า <laughs> เป่าเดี๋ยวนี้ กลัวใครมาหยิบไม่ใช่อะไร วันเกิดในบ้านหลังใหม่นะครับชาวเดอร์ฮาปูดเอาใครมันชอบผ่านหน้ากล้องจังเลยเว้ยอ่ะเป่าไม่ดับด้วยต้องเป่าสองรอบเยี่ยมดีสุด ไปหมุนที่ไหนอะลูกเอ้ย หมุนในห้องน้ำนะคะ เพราะว่ามันโล่งมากๆเลย ที่จะต้องมีก็คืออันที่ยากที่สุดนั่นก็คือ non committal ค่ะ คือตัวนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบมีพันธะผูกพันจะทำให้ชาวเดอร์เขามีแฟนและแต่งงานยากมากส่วน aspiration เนี่ยก็ยังจะต้องเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็น Renaissance Sim อันไหนเอ่ย อันนี้โอเค เยี่ยม เราจะต้องเลเวลสามใน สอง careers ด้วยกัน ซึ่งมันนับไอ้นี่ให้เราด้วยนะ นับ fast food ให้เรานะคะ ทีนี้พอเราอายุมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยสมัครงานละกัน เรามาถ่ายรูปกับแม่เราก่อน แม่เมย์ก็คือยังหล่อที่สุดโหคุณผู้ชมเอ้ ย ซิมแบบว่าหน้าตาอย่างดือน่ารักมากทุกรูปคือน่ารักที่สุดในใจ ถ่ายไปโอ้โหมันนับให้ห้ารูปเลยนะมีสี่คนครบพอดีแต่ทีนี้เราต้อง call to meal ด้วยนะคะให้แขกมาช่วยกันหยิบอาหารกินหน่อยแล้วเราก็เอาจานมารีไซเคิลเรื่อยๆโอ้โหหนทางร่ำรวยเราต้องรีบถ่ายรูปให้ครบนะเพราะว่าเราจะได้กรอบรูปมาประดับ household ของเราเอาจริงปะกับพี่หนอจะตอนไปแต่งตัวให้อ่ะยังไม่รู้สึกหล่อเท่านี้เลยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะถ่ายไปสัก act หนึ่งครับกับพี่ชายครับแล้วก็จะต้องถ่ายกับแม่ฟีด้วยนะคะอุ้ยน่ารักอ่ะหอมแก้มแม่ฟีด้วยทำไมชาวเดอร์กับแม่ฟีเขาถึงมีแต่รูปน่ารักน่ารักกันดังนั้นเลยนะ ต่อไปเหลือคนเดียวแล้วถ่ายรูปกับคุณอาของเราหน่อยคุณลุงสิไม่ใช่คุณอาเอออาครับมาถ่ายลุงครับมาถ่ายรูปกับผมผมนะครับลุงลูเชียนครับก็คือฝาแฝด <laughs> นี่แหละคนที่ชาวเดอร์หน้าเหมือนที่สุดทำ task เสร็จแล้วครับท่านในเวลาหนึ่งทุ่มขอปิดอีเวนต์นี้ลงเลยเย้แล้วเราก็ได้ของด้วยได้กรอบรูปทุกอย่างมาใช้แล้วสิ่งที่จะต้องทำต่อไปเลยก็คือรับงานเราก็จะ find a job นะคะอุ้ยหูฟ้าป้าแรงมากครับแรงไปไหมครับงานที่เราจะต้องทำนะคะก็คือเป็นคุณหมออ่ะรับไปเลยครับเอ้าแล้วพอเข้าไปทำงานได้เลเวลสามเลยเพราะว่าเรามี trait เป็น responsibility แน่ๆเลยเนาะทีนี้เขารู้สึก playful มากๆเลยใช่ไหม very playful เลยเหรองานเราเริ่มแปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดของงานเราแต่ทีเนี้ยเขาแบบว่ารู้สึกคึกครื้นมากเลยแล้วเรากลัวซิมเราตุยมากๆชาวเดอร์วางแก้วไปฉี่ลุกไปฉี่แล้วได้โปรดไปนอนเลยมีความสุขไงได้จัดปาต้งปาร์ตี้อะไรแล้วมันสำเร็จผลวันเกิดเขาด้วยอ่ะเออลงไปนอนก็ยังคงใส่ชุดที่ขายอยู่แล้วก็ขายชุดไปแล้วเอาชุดออกไม่ได้ด้วยสิอุ้ยทำไมเมืองนี้ฟ้าฝนมันรุนแรงขนาดนี้วะน่ากลัวจะจัดเลยคุณผู้ชมตื่นตอนตีหนึ่งกว่านะคะเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็รู้สึกเบื่อมากที่ไม่ได้เต้นเลยไม่เป็นไรชาวเดอร์เอาลืมชวนเพื่อนมา birthday party ด้วยมาวาดรูปต่อไปเราจะได้ทำ skill painting เนี่ยให้มันได้มากๆแกผ่าอันนี้ฉันพังอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเสียเงิน replace อีกสี่ร้อยฟ้าก็คือรุนแรงไม่ไหวนี่ก็อยากจะทำให้ skill painting เขาได้เต็มซะดีก็สั่งน้องนะคะให้มาวาดรูปต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า skill painting ตอนนี้เราอยู่ในเลเวลถ้าจะไม่ผิดแปดนะใช่จริงๆด้วยอยู่เลเวลแปดภาพที่วาดเราก็เอามาไว้ในห้องนั้นก่อนนะทีนี้หิวใช่ปะมีเค้กเหลืออันนึงอ่ะไปกินเค้กไปเจ้าเด้อ go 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 โอ้ยลืมไปว่าเรามีภาค Bust the Dust แล้วเราขอไปที่ game option หน่อยนะคะแล้วก็มาที่ Pack Setting นะคะแล้วก็ปิดฝุ่น Apply Change ใช่เราจะไม่เล่นกับมันพอเลยนั่นแหละเราจะไม่ถูพื้นนะคุณผู้ชมเราจะไม่ถูพื้นชาวเดอร์จะไม่ถูพื้นมันจะมีวันไหนไหมนะที่ฝนมันจะเลิกตกซะทีอ้าวแล้ววันนี้เป็นวันอะไรอีก Talk Like a Pirate Day วันที่เราจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนั่นเองนะคะคือฝนเมืองเนี้ยไม่หยุดตกสักทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาชาวเดอร์เขาไปที่โบบาเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วเราอยากให้เขาเปลี่ยนชุดเหลือเกินเราคิดว่าเราอาจจะต้องขายชุดซ้ำอีกทีเราก็ถอดมันนะคะ มาขอสักลุคนึงนะ เพื่อที่จะได้ถอดชุดนี้ออกเราต้องเช็คเทรนด์ก่อนนะคะว่า latest trends เนี่ยมันเป็นเทรนด์ของเสื้อผ้าอะไรใช่ไหมแล้วก็ในช่วงวัย teen ของชาวเดอร์เขาไม่ตกหลุมรักใครเลยคุณผู้ชมแปลว่าตอนนี้ young adult เราสามารถให้เขาจีบดะได้แล้วนะคะ ตอนนี้ rocker trend กำลังสูงมากเลย แล้วก็ streetwear เนี่ยเป็นอะไรที่กำลังจะออกจากเทรนด์ไปแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไป create a fashion look ไม่ต้องไปเชียร์ลงมาเจ้าเดอเออลงมาครับมา create a look หน่อยครับ เพราะว่าเรามันเป็นชาวร็อก ชาวร็อกเขาแต่งตัวกันยังไง ชาวร็อกต้องมีข้อมือลายกะโหลก ลายกะโหลกสองข้าง ชาวร็อกต้องใส่หูฟังสิครับ เออ ชุดแบบว่าชาวร็อก ชื่อลุคว่า we will we will rock you ตึงตึงโป๊ะอะตึงตึงโป๊ะอะซาบะดาบะเดซะแบดบะดาเบซะแบดะบะดะบะดะ ลองไม่ถูกละหลังจากที่เราได้สร้างชุดร็อกเกอร์นะคะของชาวร็อกแล้วเราก็ต้องใส่ชุดนี้ใช่ปะเพื่อที่จะโปรโมทมัน และหลังจากที่เราใส่ โอ้โห อะไรมันจะร็อกกว่านี้ไม่มีแล้ว เอ้า congratulations on your birthday ใครส่งมาขอบคุณมากเลยนะครับ ขอโปรโมทลุคล่าสุดนี้ก่อนนะครับสำหรับชาวร็อกเอออ่าไม่มีใครชอบลุคนี้เลยไม่เป็นไร เราต้อง remove outfit ใช่ปะอ่ะ กดก่อนสิ เออ เยี่ยมที่สุดเลย sell outfit on trendy สองร้อยยี่สิบห้า ก็เป็นราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่โกงนะคะ ค่อยๆเล่นกันไป ใครเดินมาคุยกับชาวเดอร์หู ใครเดินมาคุยกับชาวเดอร์แล้วเป็นวัย young adult นะ ผมจะจีบคนนั้นเลยนะครับ มีไหม young adult แถวเนี้ย นี่ก็ adult นี่ก็ adult โอ้โห ไม่มีใครวัย young adult เลยหรือ วันนี้มันต้องทำ task ด้วยนี่ Talk like a pirate day ไหนๆเราก็รู้จักเจคนนี้แล้วใช่ไหมเราก็มา talk like a pirate day exchange pirate yarn คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ friendly compliment อ่ะ compliment ไปก่อน ล่อเขาให้คุยกับเราไปก่อนนะคะ แล้วก็ friendly เออ นี่นี่นี่ร้องเพลงร้องเพลงให้ใช่ร้องเพลงให้ก็ยังไม่พอ compliment ได้ไหมเออ compliment ไปอ้าวแล้วเขาเดินหนีแล้ว <gasps> หยุด หยุดเลย อันนี้คือนากาจิมะ นากาจิมะไม่ใช่ตระกูลคุณผู้ชมมาเป็น เอ็น พี ซี ไม่เอาไม่จีบไม่จีบไม่จีบ การที่เราจะมีคู่ครองหนึ่งคนนี้มันช่างยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกิน เราจะขอย้ายเมืองนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะไปตกปลาที่วินเดนเบิร์กทำไมถึงต้องอยากมาตกปลาแอ่งนี้ก็ไม่รู้เนอะเพราะว่าแต่ก่อนที่เล่นน่ะ เราเคยตกปลาแล้วมันได้แบบว่าได้วิทยุอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยขายได้แพงก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะมีดวงอีกหรือเปล่า ไม่ว่าเมืองไหน สะดวกอร่อยได้ทุกที่ จะเอาอะไรก็ฝนตกหมดเลย ไปไปตกปลาครับผมแล้วใครเกิดมาคู่กันเนี่ย คุณไคล่าลูพินเป็นวัย adult แล้ว ผมรอคนที่ยัง adult เท่านั้นแหละครับไปตกปลาครับเจ้าเด้อตกไปยาวๆเลยเพราะว่าการ level fishing เนี่ยก็อยากจะทำให้มันสูงๆเช่นกัน คือแบบว่ากำลังส่องอยู่ว่ามี young adult ไหม แล้วก็มีจริงๆด้วยคุณเชล่าฟ็อกซ์นะคะ แต่ทีเนี้ยเขาวิญญาณตามติดเราอีกหนึ่งคนเหรอ มีอีกไหมอ่ะมีให้เลือกอีกไหม ไม่มีเลย มีคุณเชล่าฟ็อกซ์คนเดียวเลย ถ้าสมมุติว่าเราอ้าวเชล่าฟ็อกซ์หายไปไหนอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราขอโทษเชล่าฟ็อกซ์เนี่ย แล้วเขาจะหายไหมอ่ะ เพราะว่าดูแบบว่าเดี๋ยวนะ แกเปิดเพลง The Sims เหรอดีเจ ดูแบบว่าเขาชอบเรามากๆเลยอ่ะ เขาตามเราไปทุกที่เลยอ่ะ ไหนลองดูซิว่าถ้าชาวเดอร์จีบเขาเนี่ย เขาจะดูแบบว่า อุ๊ย อุ๊ย อยู่ดีๆหัวใจก็ขึ้น เอาชาวเดอร์ไม่ไปแกล้งคนอื่นเขาจะไปแกล้งคนอื่นทำไมดูสิว่าถ้าชาวเดอร์จีบเนี่ยเขาจะเป็นยังไง เราจะต้องมาสานสัมพันธ์กันใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย ก็ดูเขาชอบชาวเดอร์อยู่นะคุณผู้ชมดูวิญญาณตามติดอยู่นะ ดูดิหัวใจขึ้นรัวๆเลยอะหลังจากที่ให้ชาวเดอร์จีบไปสักพักเขาก็แบบว่าชอบกันบ้างไม่ชอบกันบ้างอะเนาะก็อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้นะ แต่ชาวเดอร์ปวดฉี่ให้ชาวเดอร์เขาไปฉี่ก่อนมา dance กันทั้งวันทั้งคืนเลย ดวงชาวเดอร์เขานี่สุดแสนจะอาภัพรักจริงๆอะคุณผู้ชมแล้วน้องเป็นวัย teen คนแรกที่คุณมีเล่นแล้วเขาไม่ไปปิ๊งใครเลยด้วยนะงั้นตอนเนี้ยเป็นเวลาที่ได้เหมาะได้ควรละกลับบ้านชาวเดอร์ก่อนกลับบ้านเราแวะไปบาร์แถวบ้านดีกว่าเออเผื่อเจอน้องแมวเอาน้องแมวมาดามใจก็ได้ไปไม่ว่าจะที่ไหน ก็ฝนตกแบบว่า non-stop กันไปเลยทีเดียว เออ แล้วน้อง very playful อีกแล้วอ่ะเจ้าเด้อทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ <gasps> คุณผู้ชมคุณจูนิเปอร์ คุณจูนิเปอร์ลาเมงนะคะ ก็ว่า young adult จีบเลยจีบเลยจีบเลย ลาเมงนี่ตระกูลคุณผู้ชมแน่นอนแน่นอนมั่นใจมากๆ เฮ้ย หัวใจขึ้นแบบว่าขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้นเกินหน้าเกินตาไปมากเลย งั้นถ้าคนนี้เล่นด้วยจีบเลยลูกหุยแล้วหน้าตาแบบว่าหน้าตาดีด้วยนะ แนวแนวแม่เมทัลด้วยนะ ผมสั้นด้วยอะ่ะ คุยกันพอสังเขปก็พอนะทำความรู้จักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ชาวเดอร์ต้องกลับบ้านเพื่อที่จะไปนอนแล้ว ก็ให้เขาเดินทางกลับมาที่บ้านของเขานะคะ หลังนี้เดินมาเดินทางมาคนเดียวก็พอ กลับมาถึงบ้านได้โปรดช่วยไปนอนเลย แล้วก็จริง ๆอ่ะคุณมีอ่ะยังอยากเล่นต่อนะคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยเวลาของคุณมีช่วงเนี้ยต้องบอกเลยว่ายุ่งมากๆนะคะ ยุ่งแบบว่าเวลาอัดคลิปคือแบบว่าน้อยมากๆเลยก็ episode มันอาจจะสั้นหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยแต่อยากให้เข้าใจกันว่า คุณมีก็เป็นคนติดเกมท่านหนึ่งที่ยังอยากจะเล่นเล่นแบบว่าเล่นรัวๆไปคือถ้ามีเวลา สาม ชั่วโมงก็จะเล่น สาม ชั่วโมงอะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้มันมีเวลาเท่านี้ยังไง episode นี้ขอจบที่ตรงนี้ก่อนนะคะ My Happy Birthday Chowder มีบ้านใหม่แล้วก็ได้งานใหม่กันก็เท่านั้นเองแล้วก็อาจจะมีหวานใจใหม่ใน episode หน้า หรือเปล่าก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ